มาม่าบอกหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นงานเก่านิดนึงนะคะ เพิ่งได้มีโอกาสมาทำค่ะ เพราะว่าลืมไปแล้วนะคะ แล้วก็คลิปบางอันเนี่ยก็เผลอลบทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นการทำของเล่นจากกล่องกระดาษค่ะ ไม่ใช่งานแรกนะคะ จริงๆก็ทำมาน่าที่จะเป็นอันที่2อันที่3มาละค่ะ แต่ก็จะพังก่อนที่จะแบบเสร็จสิ้นทุกทีเลยนะคะ เพราะว่าอยากที่จะลงสีระบายสีให้มันสวยๆก่อน แล้วก็ถ่ายให้จบคลิปอีกทีนึงนะคะ แต่ก็ไม่ทันค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยช่วยไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ ก็จะมีพังไปบ้างนะคะ ก็เลยจะทำคลิปเท่าที่มีให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อเป็นไอเดียในการที่จะเอาไปทำของเล่นให้กับน้องๆนะคะ วัตถุดิบที่ต้องใช้นะคะ หลักๆก็จะเป็นกล่องสารพัดไซส์สารพัดแบบที่เรามีอยู่นะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะช้อปปิ้งออนไลน์เยอะมากค่ะ ตั้งแต่โควิดนะคะ เปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นนักช้อปปิ้งออนไลน์แทนนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ กล่องก็คือล้นเต็มบ้านนะคะ ก็เลยเอามาทำของเล่นกันได้อย่างง่ายๆค่ะ หลักๆเลยนะคะ ก็ควรจะใช้จากกล่องที่เรามีอยู่นะคะ แต่ถ้าใครจะทำแบบเป็นของชิ้นใหญ่ๆ คือตอนแรกก็ตั้งใจจะทำเป็นครัว เป็นตู้เย็นที่มันมีไซส์ใหญ่ๆ ที่เขาชอบทำกันให้กับน้องเลนะคะ แต่ว่ากล่องไซส์ใหญ่ขนาดนั้นที่บ้านตอนนี้ไม่มีนะคะ ก็ไม่อยากจะไปซื้อเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยว่าจะมาทำของที่มีไซส์เล็กลงค่ะ ซึ่งก็เล็งว่าจะทำเป็นที่จอดรถ เพราะว่ากำลังชอบเล่นขับรถนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีทำเป็นที่จอดรถหรือเป็นถนนอะไรให้เขาเอารถมาวิ่งเล่นได้ลงสะพานได้เงี้ยก็น่าจะสนุกนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อนว่ารถที่เราจะเอามาเล่นนะคะ มีไซส์ประมาณไหนนะคะ ของที่บ้านก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กเลยนะคะ แล้วก็ไปไซส์ใหญ่อะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องมาดูถึงน้ำหนักของรถด้วยนะคะ อย่างบางคันเนี่ยก็จะหนักมากนะคะ ถ้าเป็นรถโมเดลคันใหญ่ๆนะคะ หรือว่ารถเลโก้คันใหญ่ก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็ต้องดูว่า น้องจะเอาคันไหนมาเล่นบ้างนะคะ เราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม แต่ถ้าเรามีกล่องที่มันจะมีลักษณะที่ว่ามันเสริม2ชั้นนะคะ อันนั้นก็จะแข็งแรงหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีพวกกาวกรรไกรคัตเตอร์แล้วก็สกอตเทปแบบต่างๆนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสีค่ะถ้าต้องการความสวยงามแล้วก็เรียบเนียนให้มันเหมือนของจริงที่สุดนะคะก็จะมีสีจะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะถ้าจะให้ง่ายรวดเร็วก็จะเป็นพวกสีสเปรย์นะคะหรือว่าจะเป็นสีน้ำ ปากกาเมจินะคะใช้ได้หมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้องมาออกแบบค่ะโดยการที่ว่าถ้าสมมติเรายังไม่ได้มีไอเดียในใจนะคะก็จะไป search ในอินเทอร์เน็ตค่ะตัวเองเนี่ยไป search ดูในตัว Pinterest นะคะอันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากค่ะแล้วก็พิมพ์ keyword ลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็น กล่องของเล่นหรือว่าจะเป็นตัว car park หรือว่าจะเป็น craft DIY Toy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ keyword พิมพ์เข้าไปนะคะมันก็จะขึ้นรูปมามากมายเลยค่ะเราก็จะดูเป็นไอเดียนะคะอันไหนที่เราชอบเราจะเอามาลองทำนะคะเราก็อาจจะ save เอาไว้นะคะแล้วก็มาร่างเป็นแบบของเรานะคะพวกนี้นี่คือแบบในอุดมคติที่จะทำเลยนะคะแต่สุดท้ายก็ทำออกมาได้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะคะตอนแรกว่าจะระบายสีแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะเป็นโปรเจกต์ถัดไปที่สำเร็จให้ได้จะต้องทำให้ดูให้ได้เลยนะคะเอาไว้คลิปวิดีโอหน้าๆเลยนะคะอันนี้ก็คือไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปทำกันค่ะเนี่ยมันน่ารักมากเลยนะคะ วัตถุดิบเล็กๆน้อยๆมาตกแต่งเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะก็มีได้หมดเลยค่ะอย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นตัวป้ายเล็กๆที่เข้าไว้ปักกับเสื้อนะคะหรือเราจะเอาเศษกระดาษมาแล้วเราก็มาเขียนมาตัดแต่งทาสีแล้วก็แปะลงไปก็ได้ค่ะหรือจะเป็นพวกไม้ไอศครีมแกนกระดาษทิชชู่จะเป็นเศษกระดาษต่างๆนะคะที่เรามีนะคะก็แล้วแต่ของที่มีเอาของที่มีมาใช้ก่อนก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะและกิจกรรมอันนี้ที่สำคัญเราทำพร้อมกับเด็กน้อยได้ค่ะ เริ่มติดแล้ว โอเค มีตรงนี้ ตามขอบๆหน่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาอันนี้มาติดข้างใน ติดข้างๆ ข้างๆอย่างนี้ โอเค ทีนี้นะคะ กล่องอันนี้นะคะ เราคิดเอาไว้ว่า ความสูงเนี่ยมันก็สูงมากนะคะ แล้วกล่องกระดาษเนี่ยมันก็แค่ชั้นเดียว อาจจะไม่รองรับน้ำหนักของรถคันใหญ่ของเราได้นะคะ และที่สำคัญเราก็อยากที่จะมีตรงกลางเหมือนกับเป็นการแบ่งเลนให้ด้วยนะคะ ก็เลยเอาแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ อันนี้เป็นแกนกระดาษทิชชู่ที่สำหรับใช้ในห้องครัวที่เป็นผ้าหนาๆนะคะ เอามาค่ะมันพอดีเลยนะคะ แล้วก็ติดด้วยกาวค่ะ อันนี้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ หรือจะเป็นกาวยาง หรือสุดท้ายจะเป็นตัวกระดาษกาวสองหน้าก็ได้นะคะ อันนี้มาเพื่อให้มันมีความให้มันเชื่อมติดกันนะคะ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับเป็นคานคอยรับน้ำหนักรถที่เราจะเล่นอยู่ข้างบนได้ด้วยค่ะ ของตกแต่งที่จะทำเป็นสัญญาณจราจรหรืออะไรต่างๆนะคะ เราก็สามารถเอาเศษกระดาษที่เรามีนะคะ แล้วก็ใช้ปากกาเมจิกมาเขียนมาวาดมาระบายนะคะ บางขั้นตอนเราก็สามารถให้น้องมาช่วยได้นะคะ จะได้มีกิจกรรมร่วมกัน ของเล่นที่ทำจากกล่องกระดาษนะคะ นอกจากเราจะใช้วัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะเอามาดัดแปลงได้อย่างง่ายดายโดยที่เราไม่ต้องมีอุปกรณ์พิเศษอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เพราะว่ากระดาษเนี่ยเราสามารถใช้ทั้งคัตเตอร์กาวกรรไกรในการตัดแปะได้อย่างง่ายดาย แล้วก็มันไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรที่แบบเป็นอุปกรณ์ที่ต้องระวังมากมาย ถ้าเราจะทำกิจกรรมร่วมกับเด็กน้อยด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวมาม่าบอกหรือยังคะ
เอาเลยค่ะ
อืม
อันนี้กระดาษมันไม่พอนะคะ เราก็ทำโดยการที่เอากล่องอันนึงมาต่อ แล้วก็เอาเศษกระดาษที่มันหน้าตาสีคล้ายๆกันนะคะ มาทากาวแล้วก็เชื่อมเป็น2แผ่นติดกันค่ะ ส่วนเสาถ้าไม่พอก็ต้องลองดัดแปลงดูของที่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องอันเล็กหรือว่าเป็นแกนทิชชู่เอามาต่อกันนะคะ
ขับไปไหนคะ
ขั้นตอนการทำนะคะก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงตรงที่ว่าเราจะทำไปเล่นไปนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแบบอยู่เรื่อยๆนะคะ เมื่อผู้เล่นเล่นแล้วแบบว่าไม่พอใจค่ะ ต้องการที่จะเติมนู่นเติมนี่นะคะ แต่มันก็เป็นความสนุกแล้วก็ ทำให้เขาได้คิดไปด้วยนะคะ ว่าแบบ ของบางอย่างถ้าเราอยากจะทำเราก็ช่วยกันทำแล้วก็คิดแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันนะคะ เสาตรงสะพานนะคะก็เป็นสิ่งที่ควรจะมีนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยรองรับน้ำหนักของรถด้วยค่ะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะแอ่นก่อนนะคะ แต่ถ้ารถที่ใช้เล่นนะคะ มีลักษณะมีเป็นคันเล็กเบาๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะคะ
วันนี้ทำมา อันนี้มาทำไว้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องรอกาวแห้งก่อนนะ เดี๋ยวมาเอากระดาษมาโปะตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ตรงแถวนี้กระดาษมาโปะ ให้มันแข็งแรง แล้วทีนั้นรอกาวแห้ง แล้วเราก็ค่อยแต่ง รถก็ขึ้นลง แล้วก็มุดข้างใต้อุโมงค์ แล้วข้างบนก็เป็นที่จอดรถนะ เยี่ยม สุดท้ายนะคะที่จอดรถอันนี้นะคะกับถนนอันนี้นะคะ ก็ยังไม่ทันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ พังซะก่อนนะคะ โดนลมด้วยค่ะ เอาไปเล่นนอกบ้านแล้วทีนี้ไม่ทันได้เก็บมาฝนตก2ทีนะคะ ก็โดนกระแส ฝนลมนะคะ เปียกพังไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์2เราจะทำใหม่นะคะ ให้มันสวยกิ้งกว่าเดิมแน่นอนค่ะยังไงติดตามชมด้วยนะคะ อันถัดไปนะคะที่จะฝากเอาไว้นะคะ ก็คือโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ ทำบ้านตุ๊กตานะคะ งานสัปดาห์หนังสือปีที่แล้วนะคะ ได้ซื้อหนังสืออันนึงมานะคะ เป็นเหมือนกับตุ๊กตากระดาษที่เราเคยเล่นสมัยเด็กๆนะคะ โหหลาย 20 30 40 ปี ที่แล้วนะคะ เราจะเล่นตุ๊กตากระดาษกันเนาะ เด็กเดี๋ยวนี้น่าจะไม่ได้เล่นแล้ว แล้วเห็นแล้วก็แบบน่ารักมากเลย เลยลองซื้อมา ไม่คิดว่าลูกจะชอบนะคะ แต่ชอบมากเลยค่ะ ก็เลยจะเอามาดัดแปลงนะคะ ทำเป็นบ้านให้ ทำของใช้ต่างๆให้กับตุ๊กตานะคะ แล้วเขาก็จะได้เล่นได้ง่ายๆนะคะ ทีนี้โปรเจกต์ของเราก็คือเราจะไม่ทำไซส์ใหญ่มากแล้วค่ะ เพราะว่ามันเก็บยากมากเลยนะคะ ก็คอนเซปต์เดิมนะคะ เราก็จะใช้จากกล่องกระดาษที่เรามีอยู่ แล้วก็วัสดุเหลือใช้ต่างๆที่มีอยู่ในบ้านนะคะ เอามาทำอุปกรณ์เสริมค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ แค่จะชวนเพื่อนๆนะคะ เอากล่องที่มีอยู่นะคะ มาช่วยกันทำกับเด็กน้อยนะคะทำของเล่นอะไรก็ได้ในบ้านนะคะ อาจจะไม่ได้ออกมาผลออกมาอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะ แต่รับรองค่ะเราได้อะไรมากมายหลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ และที่สำคัญนะคะ น้องก็ชอบมากๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ